สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเอเชีย ที่พูดถึงทีมชาติไทยหลังจากที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้ด้วยสกอร์3-0 ซึ่งเกมนี้หลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะทราบผลการแข่งขันกันแล้วนะครับที่ทีมชาติไทยถล่มมาเลเซียไป3-0 ซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเราเล่นดีมากๆเลยนะครับเล่นดีกันทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุพนัทเหมือนตาที่ทำคนเดียว2ประตูมาเลเซียเองก็ไม่ถือว่าแย่ครับเกมนี้เขาก็เล่นตามแท็กติกของเขาได้ดีแต่วันนี้ต้องชื่นชมทีมชาติไทยและก็โค้ชโย่งครับทีมงานสตาฟโค้ชที่วางแผนได้ดีเหลือเกินครับมีลูกสูตรหลายๆลูกที่แอดก็มองเห็นในเกมคือเป็นลูกสูตรที่ว้าวขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ว้าวครับแต่มันทำได้จริงจังหวะตัดข้ามลายกองหลังจังหวะที่ได้ประตูแรกของสุพนัทเหมือนตาจังหวะนั้นสวยมากครับจังหวะที่ชานรงค์ยกไปให้กับสุพนัทเหมือนตาตัดข้ามลายกองหลังของมาเลเซียแอดก็ทึ่งในจังหวะนั้นครับและก็อีกจังหวะหนึ่งก็เป็นลูกแอสซิสต์ของนิโคลัสมิเกลสันครับคนนี้แอสซิสต์ได้โหดมากครับผู้เล่นของมาเลเซียถึงกับขาตาย2คนขยับไม่ได้เลยครับเจอลูกแอสซิสต์ของนิโคลัสมิเกลสันเมื่อฟอร์มของทีมชาติไทยเล่นดีขนาดนี้แน่นอนครับว่าต้องมีคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและก็ชาวเอเชียพูดถึงทีมชาติไทยกันมีชื่นชมทีมชาติไทยส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนบอลชาวเวียดนามที่มาร่วมยินดีกับทีมชาติไทยไม่รู้ว่ายินดีหรือเปล่านะครับแช่งให้ไทยตกรอบด้วยเอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับเราไปฟังคอมเมนต์แรกเลยดีกว่าครับที่ชาวเอเชียพูดถึงทีมชาติไทยในนัดที่ถล่มมาเลเซีย3-0ซึ่งคอมเมนต์แรกครับได้บอกว่าดีมากทีมไทย ในที่สุดคุณก็ทำได้สู้ต่อไปสำหรับเกมหน้า เกมหน้าต้องเจองานหนักครับเจอกับเกาหลีซึ่งเป็นแชมป์เก่าของรายการนี้ มาต่อกันที่เม้นต์ต่อมาครับเด็กกล่าวว่ารักษาฟอร์มการเล่นและชนะเกาหลีต่อไปเวียดนามชนะมาเลเซียทั้งไทยและเวียดนามต้องผ่านเข้ารอบเนี่ยครับแฟนบอลเวียดนามก็อยากผ่านเข้ารอบกับเราด้วยนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยครับได้บอกว่า เพราะพัฒนาการของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมหวังว่านัดต่อไปไทยจะเสมอกับเกาหลี1-1และเวียดนามจะชนะมาเลเซียอย่างน้อย 3-0 ฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามและไทยจะจับมือกันในรอบน็อกเอาท์ คือมันเป็นแมตช์ที่น่าดูมากๆนะครับแมตช์ต่อไปไทยจะพบกับเกาหลีแมตช์นี้ก็น่าจะตัดสินได้นะครับว่าไทยยังอยู่ในระดับอาเซียนหรือไม่หรือว่าก้าวไปถึงระดับเอเชียแล้วเพราะว่าทีมชาติไทยเราเองดึงลูกครึ่งมาเกือบครึ่งทีมนะครับแมตช์ที่เจอกับเกาหลีนี่แหละจะเป็นการตัดสินว่าเราประสบความสำเร็จกับการดึงลูกครึ่งมาช่วยทีมชาติไทยหรือเปล่านะครับต้องอย่าพลาดครับแมตช์ที่เจอกับเกาหลี มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้กล่าวว่าเวียดนามกดดันต้องยิงให้มากกว่า2ประตูกับมาเลเซียในนัดต่อไป แน่นอนครับเพราะว่าทีมชาติไทยยิง3ประตูมันก็ส่งผลไปถึงเวียดนามด้วยนะครับถ้าอยากมีลุ้นเข้ารอบก็ต้องยิงให้เยอะเข้าไว้ครับ มาต่อที่เม้นต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า ผมว่าไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง พวกเขาจะเอาชนะเกาหลี ชาวเอเชียทั้งประเทศควรเชียร์ให้ไทยคว้าชัยชนะในนัดสุดท้ายอย่างกระตือรือร้น ถ้าเวียดนามเสมอกับเกาหลี ไทยก็ชนะได้ ในฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ แอดก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเวียดนามจะเสมอกับเกาหลีได้ คือเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเวียดนาม แต่ทำไมเสมอกับเกาหลี พูดยากครับ ก็ต้องชื่นชมเวียดนามด้วยเขาทำได้ดีทำได้มากเลยทำได้ดีมากเลยที่แบ่งแต้มจากแชมป์เก่าเกาหลีได้นะครับ มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้กล่าวว่า ทำไมมาเลเซียถึงแพ้ จะสู้กับนักเตะไทยต้องไม่เล่นบอลแบบอินโดนีเซีย เม้นต่อมาครับได้กล่าวว่า ภูมิใจที่เป็นคนมาเลแพ้ไทยด้วย เราจะสู้ต่อในครั้งต่อไป นี่ก็เป็นแฟนบอลมาเลเซียครับ มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้กล่าวว่า เวียดนามเกาหลีเข้ารอบ ไทยทำได้ดี แต่ขอโทษ นี่เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ ที่ให้ไทยตกรอบไปเลยครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาครับได้กล่าวว่า ทำไมพวกคุณถึงพูดมากเกี่ยวกับการเจอกันระหว่างไทยกับมาเลเซีย กรุณาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันของเวียดนาม คอมเมนต์นี้น่าจะน้อยใจครับที่ชาวเอเชียหรือว่าชาวอาเซียนพูดถึงเกมระหว่างไทยกับมาเลเซียเยอะนะครับ แต่ไม่พูดถึงเกมการแข่งขันของเวียดนามที่เสมอกับเกาหลีเลย ก็แอดก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับได้กล่าวว่าประเทศไทยสมควรเป็นพี่คนโตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนพ่อแม่อย่างเวียดนามภูมิใจจัง แอดตลกคอมเมนต์นี้นะครับ คือคิดมาได้ยังไง คือเหมือนจะชื่นชมทีมชาติไทยนะครับ แต่สุดท้ายก็ชื่นชมเวียดนาม ก็มีอะไรแปลกๆให้ดูเหมือนกันนะครับ การอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนาม มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ ได้บอกว่า วันนี้มาเลเซียเก็บบอลไม่ได้ ขณะที่ไทยเหนือกว่า เทคนิคในเกมยังด้อยกว่าไทย ขอแสดงความเสียใจกับมาเลเซีย และยินดีกับไทยแลนด์ เมนต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า เวียดนามกับเกาหลี 2 ทีมเข้ารอบต่อไป ขอแสดงความเสียใจกับไทยและมาเลเซีย นี่ก็แช่งให้ไทยตกรอบเหมือนกันนะครับ เมนต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า นัดต่อไปถ้าเกาหลีอยากจะเป็นที่1ในกลุ่ม ก็ต้องบดขยี้ไทย ถ้าเวียดนามชนะมาเลเซียอีกไม่ต้องคิดมาก นี่ก็น่าจะวางแผนการเข้ารอบแล้วนะครับ เวียดนาม มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า ยินดีกับทีมชาติไทย เรามาจากเพื่อนเวียดนาม เพื่อนเวียดนามก็มานะครับ ต่อที่เมนต์ต่อมาครับได้กล่าวว่า ด้วยคุณภาพของผู้เล่นภายในประเทศ เวียดนามสามารถสู้กับเกาหลีได้ แต่ด้วยคุณภาพระดับยุโรปของผู้เล่นไทย จะสามารถเอาชนะเกาหลีได้อย่างแน่นอน ด้วยสกอร์ 5-0 แม่สกอร์นี้มันก็เวอร์ไปนะครับ 5-0 นี้มันไม่ได้นะครับกับทีมระดับเกาหลี 1 ลูกยังยากเลยครับ ต่อที่เมนต์ต่อมาครับได้กล่าวว่า ทั้งไทยและมาเลเซียต่างก็พยายามเล่นฟุตบอล แต่มาเลเซียยังคงเปิดพื้นที่ ดังนั้นประเทศไทยจึงสามารถชนะได้เช่นนี้ ไทยสู้ไม่ได้กับเกาหลีและเวียดนามเล่นฟุตบอลจากพื้นฐาน ดังนั้นนัดต่อไปจะยากสำหรับประเทศไทย ขณะเดียวกันมาเลเซียจะโชว์สปิริตต่อเวียดนามขนาดไหน อยากรู้ โอ้คอมเมนต์นี้ค่อนข้างยาวครับ การที่ไทยจะเจอกับเกาหลี แอดคิดว่าไทยน่าจะสู้ได้นะครับ เพราะว่าเกาหลีชุดนี้ก็ไม่ได้มีนักเตะที่โด่งดังอะไรมากมายนะครับ ก็มีบ้างแต่ก็มีไม่เยอะ แต่การที่เจอเกาหลีชื่อชั้นของเขาก็เป็นทีมที่ เขี้ยวมากๆนะครับ ฟิตและก็เอาชนะยากมากทีมชาติเกาหลีนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้กล่าวว่า ทำได้ดีประเทศไทย รอบสุดท้ายคงยากมากสำหรับทุกทีม มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้กล่าวว่า ฉันเป็นคนมาเลเซียและภูมิใจที่ได้โห่ผู้เล่นมาเลเซีย พวกนายเล่นเหมือนเด็กปัญญาอ่อน หยุดเสียเงินของประเทศ โอ้โห นี่ก็เป็นแฟนบอลมาเลเซียครับที่ต่อว่าทีมหลังจากที่แพ้ทีมชาติไทย มันต่อว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเล่นดีจริงๆครับนัดนี้ต้องยอมรับเลยว่าเล่นดีมากครับทีมชาติไทย เล่นดีกันทุกคนอีกด้วยนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าเกมต่อไปไทยจะเอาชนะเกาหลี และเวียดนามจะเอาชนะมาเลเซีย เพื่อเราสามารถจับมือกันได้ ยินดีจากเวียดนาม เนี่ยครับคอมเมนต์ดีๆก็มีนะครับจากแฟนบอลเวียดนาม คู่รักคู่แค้นของไทยเรานะครับ มาต่อกันที่เม้นต์ต่อมาครับ ได้กล่าวว่าดีมากทีมไทยแลนด์ ในที่สุดคุณก็ทำได้ สู้ต่อไปสำหรับเกมหน้าจากอิหร่าน เนี่ยอิหร่านก็มานะครับ เม้นต์ต่อมาเลยครับได้กล่าวว่านัดสุดท้ายไทยชนะเกาหลี เวียดนามชนะมาเลเซีย แล้วเกาหลีกลายเป็นอดีตแชมป์หวังว่าจะเกิดขึ้น คือหลังจากที่แอดอ่านคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เวียดนามเองก็อยากเข้ารอบกับเรานะครับ คืออยากที่จะล้มเกาหลีเหมือนกัน ต่อที่เมนต์ต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า วันนี้ทั้งสองทีมทำได้ดี หวังว่ารอบต่อไป ไทยและเวียดนามจะผ่านเข้ารอบไปด้วยกัน ยินดีจากมาเลเซียรักเมืองไทย เมนต์ต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า มาเลเซียทำงานหนักเพื่อไทยเสมอ ทีมของคุณก็เล่นด้วยความเคารพ เมนต์ต่อมาครับ ผู้เล่นไทยจากยุโรปสามารถเอาชนะเกาหลีได้ในรอบต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาแข็งแกร่งมาก ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ มาต่อกันที่เม้นต์ต่อมาเลยครับได้กล่าวว่า ยินดีกับประเทศไทยด้วย พวกคุณเก่งจริงๆ ด้วยความเคารพจากอินโดนีเซีย และเม้นต์สุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะครับ ก็ได้บอกว่า แท็กติกของไทยนัดนี้ดีเกินไป มาเลเซียแพ้ไทยอย่างสมบูรณ์ ไทยชนะด้วยจำนวนประตูเยอะ และผู้เล่นชาวไทยไม่ได้ออกแรงวิ่งมากเกินไป พวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีเมื่อพบกับเกาหลีในนัดต่อไป ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเอเชียและก็อาเซียน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าไปทุกเพจเลย แอดก็ได้ไปดูก็มีคอมเมนต์ของเวียดนามไปทุกเพจ แต่ก็เป็นเรื่องดีครับที่ยังชื่นชมทีมชาติไทยด้วย และก็ชาวเอเชียประเทศอื่นๆ ก็ยินดีกับไทยที่ชนะในนัดนี้ ส่วนนัดต่อไปไทยจะพบกับทีมชาติเกาหลี ซึ่งเป็นนัดที่ชี้ชะตาครับว่าจะเข้ารอบต่อไปหรือไม่ การที่เจอกับเกาหลีต้องมีแต้มเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์เข้ารอบ เพราะถ้าไม่มีแต้มโอกาสเข้ารอบก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เสี่ยงต่อการตกรอบด้วยซ้ำ แต่นัดนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ เล่นดีจริงๆทีมชาติไทย และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องชื่นชมแท็กติกของโค้ชโย่ง และก็ไอเดียของผู้เล่นที่ทำได้ดีมากเหลือเกินครับกลมกล่อมมากเลยนัดนี้ ถ้าเล่นแบบนี้กับเวียดนามนะแอดคิดว่าเวียดนามก็จะโดนไม่ต่ำกว่า 3 ลูกเหมือนกันนะครับ แต่ด้านนี้ก็ปรับรูปแบบใหม่จูนใหม่ทำให้ทีมชาติไทยของเราวันนี้เล่นดีมากนะครับ การที่จะเจอกับเกาหลีในนัดหน้าเป็นนัดที่น่าดูจริงๆ แฟนบอลไม่ควรพลาดนะครับ นัดต่อไปที่จะพบกับเกาหลี ซึ่งจะพบกันในวันที่ 8 มิถุนายน ไทยจะพบกับเกาหลีใต้เวลา 2 ทุ่มนะครับ ก็รอเชียร์รอติดตามกันต่อไปครับ ส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบการนำเสนอคอมเมนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ